เฮ้ยเดี๋ยว ว่า อันนี้ตัวใหม่ป่ะใช่ป่ะอ๋อนี่ตัวใหม่จริงด้วยนี่ไง <laughs> เป็น big ด้วยครับ big คิวปิทอน ชื่ออะไรครับ มาอีกแล้วเหรอพี่เอา อ๋อ FC ไม่ใช่ <laughs> แต่ว่าคือผมเข้ามาเซิร์ฟสาธารณุ <laughs> เจอ FC แล้วนี่คือใครเนี่ยน้องบาส BBB โอ้โห เดี๋ยวนั้นนี่ตัวอะไรเนี่ย <laughs> บาส BBB Trade ได้ไหม <laughs> trade ได้ไหมมันคือตัวนี้นี่ทุกคนตัวหายากสุดอะ 0.000 เท่าไหร่นะ <laughs> ลืมละ0. เอ้าอู้ <laughs> ลาลีลาลีลาลีลาขอตัวใหม่ได้ไหมขอตัวใหม่ได้ไหมตัวใหม่แลกกับตัวอะไรตัวใหม่แลกกับตัวใหม่ผมให้ตัวนี้ แลกได้ไหมแลกได้ไหมไม่เอาสิขอตัวนี้ได้ไหม มันแชท ใน Roblox มันคุยไม่ได้ด้วยนะครับ <laughs> เราจะสื่อสารกันด้วยพลังจิตในการกระโดดกระโดดดึงๆตัวนี้ได้ไหมตัวนี้ได้ไหม น้องบาสอยู่ไหนละเฮ้ยมีคนมีอันนี้ด้วยครับ infinity <laughs> ไอ้นี่เก่งจัดเลยดีกว่านี่คนนี้บาส อันนี้บ้านได้ไหม <laughs> อยากได้อะไรมาเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวคุยกันตัวนี้เนี่ย <laughs> คุยกันรู้เรื่องกี่โมงเนี่ยได้ไหมได้ไหมเอาตัวนี้เดี๋ยวผมต้องทำสัญลักษณ์ยังไงเดี๋ยวเราจะหันหน้าไป นี่ เอาตัวนี้ ได้ไหมครับ เดี๋ยวเรามา offer กัน <laughs> จะรู้กันกี่โมงเนี่ยอย่าเลยครับเกรงใจไม่มีตัวจะใช้แล้วโอ้ยน้องบ่าวแสดงว่า จะต้องเอาตัวเทพๆใช่ไหมรู้สึกว่าบ้านผมเนี่ยมีตัวเทพที่เก่งกว่าเจ้าตัวนี้แน่นอนนะครับมาอดูบิสที่ยังแจกไม่หมดนะครับ <laughs> สามารถคอมเมนต์ก็ได้นะผมจะแจกเรื่อยๆนะครับข้างบนก็มีอยู่นี่ไงโอ้มีเพียบเลยอดูบิสแต่ก็หายไประดับหนึ่งแล้วเนาะนะครับในตัวเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่มีตัวใช้แล้วครับ พี่มาแล้วเนาะ <laughs> พี่มาแล้วน้อง ตัวนี้ได้ไหม <laughs> เอาหรือเปล่าเอาไหม <laughs> ยกไวจัด <laughs> โอ้โห พี่ไม่มีอะไรนะผมไม่มีตัวใช้แล้วพี่ที่แปลว่า <laughs> โอ้โหไวเกิน <laughs> ไม่มีตัวใช้เท่ากับ <laughs> ยกเลยครับ เอาไปเลยน้องอุ๊ยอู้ยังให้เหรอโอ้โหไม่เป็นไรครับโอ้โหไม่มีตัวใช้เท่ากับขอบคุณครับเย้ offer นี้คุ้มหรือเปล่า ผมไม่สนใจว่าคุ้มหรือไม่เพราะผม ต้องแจกให้หมดบ้านอยู่แล้วนะครับทุกคน <laughs> เพราะฉะนั้นอย่าลืมคอมเมนต์ชื่อตัวเองด้วยนะครับ ไหนๆก็จะแจกแล้วเดี๋ยว ในห้องนี้มีใครเป็น FC บ้างไหมเฮ้ยผมมีแล้วผมรู้แล้วคลิปหน้าผมจะทำอะไรดี <laughs> แจกของ FC ดีกว่าเดี๋ยวจะไปสุ่มเซิร์ฟสาธารณะนะครับถ้าเจอ FC ก็เอาไปเลยอะไรเงี้ยโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมแจก1ตัวแล้วกันทุกคนอย่าลืมนะครับคอมเมนต์ชื่อตัวเองด้วยนะฮะทุกคนขอบคุณครับไม่เป็นไรครับน้องบีบีเฮ้ยเดี๋ยวนะ มันมีคนคุยกันได้หลายคนเลยเหรอโอ้หรือว่า เฮ้ยหรือว่า Roblox กลับมาคุยกันได้แล้วอันนี้ได้ยินข่าวมาแวบๆนะว่ามัน เขาแบบจะปรับปรุงนะครับทุกคนให้แบบเราคุยกันได้แล้วและในที่สุดโอ้ <laughs> เป็นตัว big ด้วยอ่ะเก่งไหมเนี่ย243เลเวลโอ้โห เฮ้ยมันเก่งอยู่หรือเปล่าโอ้10 ล้านต่อวิครับ ทุกคนคอมเมนต์หน่อยว่าคุ้มหรือเปล่านะครับที่เราแลกกันเมื่อกี้5 นาที candy มาผมกลัวตัวใหญ่หายทุกคน <laughs> เราเอาไป dupe ได้ไหมเนี่ย คือถ้า dupe แล้วโอ้เป็น candy ด้วยเหรอทุกคนผมลืมดูเลยโอ้โห <laughs> เป็นตัวระดับ candy ด้วย ผมจะเอาไปใส่ดีไหมมัน dupe ได้ใช่ไหมนี่ทุกคนดู <laughs> เทพจัดเลยอ่ะ โอ้โหเอาทุกคนเดี๋ยวผมจะแจกเนี่ยผมขออนุญาตเก็บสัก3ตัวแล้วกันนะทุกคน3ตัวนี้นะครับเพราะว่า3ตัวนี้เนี่ยอัพเลเวลมาเกือบเต็มแล้วเนาะเนี่ย2ตัวนี้คือเวลเต็มเนาะเอาไว้แบบฟาร์มเงินนะครับมาอัปเกรดตัวใหม่ๆเนาะซึ่งตัวนี้ยังไม่เต็มเหรอ โอเค ปั๊มปั๊มปั๊ม <laughs> เงินไหลเป็นน้ำเลยลูกโอ้โหลูกพี่ ไม่โอ้โหคือ1,000,000%นะครับตก top โลกแน่นอนนะฮะ <laughs> top โลกนี่คือไม่ต้องหวังเลยนะครับไม่ได้แบบเดือดแล้วเนี่ยเพราะว่า <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับเราก็เคยติดมาก่อนถือว่า top 3 top 3 <laughs> คืออะไรอย่างต่ำคือเคยติด top 3ของโลกก็พอแล้วเนาะนะครับ <laughs> เคยติด top 1ของไทยอะไรอย่างนี้ก็พอใจแล้วนะฮะถือว่า success แล้วนะครับในการเล่นเกมนี้เดี๋ยวเกมหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> เกมหน้าเดี๋ยวอาจจะต้อง top 1ให้ได้หรือเปล่า <laughs> มันยากนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ได้มาแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็ขอเก็บไว้สัก3ตัวนะครับทุกคนนี่ตัวที่ผมอัพเต็มเอ้ยเดี๋ยวอย่าใช้ Robux ขโมยกันนะ <laughs> เฮ้ยมันขโมยกี่ Robux นะลืมไปว่าเกมนี้มันขโมยได้ดีหว่า ผมจะโดนเล่นไหมเนี่ย เอ้าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมีค่ามากกว่า Robux นะ เย้ โอ้โห ขโมยไม่ได้เหรอ เฮ้ยดีมากครับ <laughs> ในที่สุดนี่แหละเกม <laughs> ก็ว่าอยู่โห เฮ้ยดีอ่ะเกมดีมากครับ ระดับ Infinity นี่คือขโมยไม่ได้ครับทุกคนเนี่ยโอเคดีแล้วดีแล้วนะครับ <laughs> ที่มันขโมยไม่ได้นะครับโอเคจะได้แบบไม่ต้องกลัวแล้วตัวนี้คือโห ค่อนข้างแพงนะครับอ๋อมีอีกตัวนึงด้วยนะครับที่ผมอยากจะเก็บเอาไว้นะฮะทุกคนไม่ได้เอาไว้แจกแน่นอนอันนี้คือของที่ FC ให้มานะครับน่าจะด้านบนนี่ไงโอ้โหดู <laughs> ทำเงินวิละ100 ล้านอ่ะโอ้โหบ้าจัดนะครับอันนี้คือตัว top โลกแบบไม่ต้องสืบนะทุกคนอ่ะเก็บไว้4ตัวนะครับตอนนี้คืออัพเต็มทั้งหมด4ตัวแล้ว ประมาณนี้ซึ่งเพื่อที่เขาจะได้แบบทำเงินได้เก่งๆนะครับใช่ครับมาอัพตัวเทพๆในอนาคตอย่างเช่นตัวนี้นี่คือตัวสีดำอะไร <laughs> ใครบังเนี่ยโว้ อันนี้คือชื่ออะไรนะน้องชื่ออะไรนะเขาคือตัวนี้ครับมันคือตัวระดับหายากสุดในอัปเดตนี้นะฮะ ก็คือเป็น 0.2% เนาะ นะครับอัปเดตนี้ซึ่งตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ <laughs> ถือว่าทำเงินโหดอยู่นะ10 ล้านนะครับนี่แต่ตัวนี้คือ100 ล้าน <laughs> อันนี้คือบ้าเกินคือมันเก่งกว่า Infinity อีกมั้งทุกคนหรือว่าเก่งพอๆเลยนะครับดู Infinity ของเราเนี่ยเห็นไหมทุกคนตัวนี้แค่11 ล้านเองเห็นไหมโห คือเก่งจัดตัวนี้เฮ้ยใช่ย่อยเลยนะถ้าอัพเต็มล่ะ อ่ะทุกคนผมฟาร์มเงินมาเพื่อสิ่งนี้เนาะตอนนี้เงินก็น่าจะอัพน้องเต็มได้อยู่1 2 3โอ้โหแพงจัด4 5 6 7 <laughs> เงินหมดตัวแล้วครับทุกคนโอ้โหเหลือ100 ล้านล้านแล้วโอ้โหพี่เข้าใจนะที่น้องอัพเต็มไม่ได้เนี่ยมันแพงเกินนะ <laughs> อ่ะตอนนี้พี่อัพเต็มให้แล้วน้องเปล่าเป็นไง นี่สวยงาม12 ล้านเลยเหรอโอ้โห เดี๋ยวนะทำเงิน12 ล้านโอ้ยมันโอ้ <laughs> มันเก่งพอๆกับ Infinity ที่ติด UFO นะครับแบบเวลอันนี้ก็ไม่ได้เวลตันนะแต่ว่าคือมันก็เก่งอ่ะแล้วมันเก่งมากเลยครับตัวนี้ ไม่ใช่ย่อยครับทุกคนโอ้โห เอามาวางโชว์ตัวหน่อยข้างบนใช่ไหมหรือว่าข้างล่างควรจะโชว์ตัวข้างล่างหรือข้างบนดีทุกคนนี่ครับนี่12 ล้านต่อวิวูเวลตันแล้วด้วยนะครับ <laughs> สุดยอดมากเลยน้องเบาโอ้โหน้องโชคดีมากเลยนะเปิดได้ตัวแล้วแถมแบบไปสุ่มในตู้จนได้ตัวใหญ่มาครับตัวนี้แล้วก็จนติด candy เรียบร้อยนะครับ <laughs> โอ้ถือว่าขยันขยันโอเคสวยงามมากครับเอฟเฟกต์นี่คืออลังการนะฮะตอนนี้คืออีก15วินะครับ candy มาอีเวนต์เราอ่ะผมรอไปใส่ได้ไหม <laughs> รอไปใส่แล้วเวลจะหายไปเนี่ยโอเคไม่เป็นไรเผื่อได้ duplicate อันนี้ไม่ค่อยได้เล่นอีเวนต์นี้นะครับเพราะว่าคือตัวเทพสุดคือมัน infinity อ่ะทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะ dupe ตัวอะไรดีใช่ไหมแต่ตอนนี้มีให้ dupe แล้ว <laughs> คือตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้แหละนะครับที่เอาไว้ dupe อุ้ยโอ้โหลืมไปว่าต้องเอาโร่มาด้วยอ๋ออันนี้ด้วยตีศูนย์ <laughs> นะครับใครที่เรียกได้ว่าจะมาแย่งเราเนี่ยโดนผมตีศูนย์แน่นอนนะครับผมศูนย์เลยตู้ dupe เอ๊ะตู้ dupe หายเหรอ อันนี้ไม่ใช่ตู้ dupe ครับ นี่ไงตู้ dupe โอเคเฮ้ยแต่ว่าตัวน้องคือแบบน่ารักอะ <laughs> น่ารักจริงนะทุกคนดูดิเฮ้ยเอฟเฟกต์เขาทำมาโอเคมากเลยนะดูโอ้น่ารักน่ารัก คิดอยู่ตอนนี้ <laughs> คิดอยู่ตอนนี้ผมจะเอาเข้าตู้ดีไหมทุกคนทุกคนคิดว่าไง <laughs> มันติดตัวใหญ่แล้วอ่ะทุกคน <laughs> มันคือ big อะทุกคนดูนะเนี่ยคือชื่อนำหน้าของเขาคือมีคำว่า big big Cupid Tron โอ้โห <laughs> ไม่กล้าใส่โอเคแป๊บนึงนะแป๊บนึงโอเค <laughs> ผมคิดว่านะ ไม่ใส่ดีกว่าใช่ไหม ผมว่าตอนนี้คือคนดูนะครับกำลังคุยกับผมอยู่ว่าพี่อย่าใส่เลยพี่มันติดยักษ์แล้วมันติดใหญ่แล้วนะครับ candy แล้วด้วยอ่ะนี่คือถ้าสุ่มไปสุ่มมากลายเป็น money ขึ้นมานี่คือ <laughs> ซวยเลยนะทุกคนแล้วแถมมันจะตัวเล็กกว่านี้แน่นอนอ่ะโอ้ไม่เอาละ <laughs> เอาไปตั้งสวยๆดีกว่าอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่า สูตรทำ Infinity เนี่ยเขาจะมีสูตรใหม่นะครับคือเราเนี่ยไม่ต้องใช้เจ้ากล่อง DY และใช้กล่อง Celestial แทนนะครับจะมีโอกาสมากกว่าผมได้ยินนะโอเคงั้นผมเอาตัวแบบดุนเอาดุนไปใส่ใน วาเลนไทน์นะครับดูดิมันได้ไหมดุนเนี่ยเอา วะ <laughs> ทำไมอยู่ๆกระโดดสูงขึ้นมาเฮ้ยแต่ว่าเจ้าตัวนี้เก่งกว่า แมงกะพรุนไม่ใช่ผี <laughs> ผีเก่งกว่าโอเค ตัวนี้แทนไม่เห็นออกมาเลยยังเป็นมันนี่เหมือนเดิมนะครับโอเค อ้าว <laughs> บินอีกแล้วโอ้ก็ดีบินไปไหนเนี่ย แหวนโอ้โห <laughs> โอ้ยโหกระโดดเลยแป๊บนึงผมมีภารกิจครับลูกพี่อย่าเพิ่งพอผมออกนอกโลกครับคือผมต้องไปสุ่ม duplicate ครับผมต้องไป duplicate ลูกขึ้นตัวเรา โอ้ย โอเคอ๋อ cooldown พอดีครับ1 2 3โอ้โห <laughs> โอ้โห ผมว่าดีแล้วล่ะ <laughs> ที่ผมไม่ใส่ตัวมั่วไปเมื่อกี้คือตัวเล็กแล้วนะใช่ไหมมันกลายเป็นตัวเล็กไปแล้วแบม โอ้โหไม่เปลี่ยน <laughs> ไม่ติด dupe ด้วยกระโดดเราก็เริ่มสูงใช่ไหม <laughs> เดี๋ยว เมื่อกี้ผมกระโดดข้ามคลื่นอ่ะ เฮ้ยมันข้ามคลื่นได้เหรอ อ้าว โอ้โหเดี๋ยว อัปเกรดเหรอ อ่ะมา คืออัปเกรดกระโดด <laughs> กระโดดจนข้ามคลื่นนะเมื่อกี้ โอเค มาแล้วครับเงินเยอะนะครับทุกคนไม่ต้องห่วง อัพจนประมาณเนี้ย75ได้ไหมโอ้โหตังหมดแล้วอะ <laughs> ตังท็อปโลกแล้วแบบเหลือ30 บาทโอ้กระโดดสูงขึ้นปะ เฮ้ย <laughs> โอ้โหเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยว <laughs> what โอ้นี่คือผมกระโดดจนข้ามคลื่นได้เลยอะอัพกระโดด โอ้โหจนเยอะจัดครับตอนนี้โอ้ไม่ต้องกลัวครับชิวๆเลยอะ โอเคผมขอถอนคำพูด <laughs> ขึ้นอันใหญ่ก็ยังไม่ไหวนะก็ดูด้วยสิว่าอันใหญ่อันเล็กโอ้ยอันนี้อันใหญ่กระโดดไม่ข้ามครับคือถ้าอันไม่ใหญ่เนี่ยกระโดดข้ามอยู่เนาะโอเคอันนี้โอ้โห อันนี้สูงจัดเลย1 2 3โอ้ไม่ไหวครับอันนี้ ถ้าเป็นอันนี้ได้อยู่ สูงแบบเนี้ย โอเคได้อยู่โอ้อันนี้ชิวๆโอ้มีอันเล็กอันใหญ่เหรอ อ๋อ คือเขาตั้งใจทำให้เราไอ้นี่ครับให้เรากระโดดข้ามคลื่นอันนี้ไม่ได้กระโดด <laughs> เพื่อนปรับเป็นแบบไม่ตาย อุ้ยเดี๋ยวกลายเป็นเอมเมอรัลไปแล้ว อ่อนด้อยกว่าเดิมจะจัดโอ้โหไหน candy ผมอยู่ไหนโอเคงั้นขอ candy <laughs> ไม่ candy ก็เอา money กลับมาเดี๋ยวนี้ โอ้โห ไม่ <laughs> ไม่นะแมงกะพรุนเรา กลายเป็น emerald ตลอดกาลแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวรอชั่วโมงหน้าครับรออัปเดตหน้าแล้วก็อัปเกรดเขาให้เต็มเนี่ยก็น่าจะซื้อกระโดดได้เยอะขึ้นผมอยากกระโดดแบบ ไปตรงเนี้ยทุกคนดูเนี่ยตัวนี้ <laughs> ไปตรงนี้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูอ่ะกระโดดขึ้นชั้น2ได้ปะตอนนี้โอ้ กระโดดขึ้นชั้น2ได้ เนี่ยดู แล้วก็เนี่ยกระโดด ถึงตรงเนี้ยได้ปะ <laughs> ในสักวันหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันนะทุกคนนะอัปเดตหน้านั่นแหละนะครับตอนนี้คือ ไม่ไหวแล้วทำเงินได้แค่นี้นะครับเร็วสุดได้แค่นี้แล้วเนี่ยอัพเต็มหมดแล้ว4ตัวเทพๆเลยนะฮะแล้วก็ได้ตัวทำเงินมาเพิ่มตัวหนึ่งนะครับ ผมฝากทุกคนคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าเอ้ยมัน duplicate แล้วความยักษ์เนี่ยมันจะหายหรือเปล่านะฮะ <laughs> ถ้าไม่หายเดี๋ยวมา dupe แล้วก็แจกกันโอเคเอาเจอใหม่คลิปหน้าครับผม see you ครับบ๊ายบายครับเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเมื่อกี้กล่องแวบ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 นั่นไง <laughs> โอ้โหแป๊บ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 อีกแป๊บนึงทุกคนผมว่ามันคุ้นๆ <laughs> อ๋อกล่อง candy box อ่ะงั้นเจอใหม่คลิปหน้าครับกับสวยๆครับ ตัวใหม่ bye bye ครับ